สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบกับสาวตีอีกเนาะค่ะสาวตีพามากินตำบักหุ่ง ตำป่าทะเลพี่น้อง มีกระปู กระปูเอามาจากบ้านกว่าจะมาหอดชน ขาขาดเบิดมันกัดขากันมีผักกระเดาสดพี่น้อง มีปลานิลทอดมากินกันเลยพี่น้องเบิ่ง กระเดาเก็บมาจากต้นจากบ้านสดๆเลยพี่น้องโอ้ยเบิ่งผัวมัน งามอีหลี มามาพี่น้อง บ่ขมเด้ อันนี้สะเดามันของแท้เก็บมาจากบ้าน ต้นหลังเฮือนพี่น้อง มามา หอยแครง โอ้ย กระปูมันมัน มันมีผักแกมห่อ ดอกสะเดา อืมอีกกระปู อืมพี่น้อง แบบมันเลย มามาพี่น้อง กระปูนาของแท้เลย อืม อืมมันค่ะ บ่ได้ขัวมาแต่บ้านเลย เอามาแบบสดๆมาขัวหันว่าบ่ได้ขัวนึ่งเอา กัดกันขาขาดไปเลย อืม อุ้ยมันงามคัก อืม แซ่บ บอกกุ้งมานำโควิดลองมึง กระเดาขาเชื้อลงไป อืม โอ้ย มันอีหลีบ่ได้ตัว คันกระเดาสดเอ้ยคันผักกระเดามัน มันกินดิบได้พี่น้องคันขมกินบ่ได้ อืม ดองกับปูเอาเกลือห้วย ข้าวเหนียวห่อนๆจ้ำ สุดยอด คนอีสานต้องเคยกิน อืมกรอบ ปูนาบ้านเฮาก็บ่แพ้ ปูทะเล ปูแม่น้ำหรอกพี่น้องแซ่บคือกัน เดี๋ยวนี้หายากพร้อม ขุดกว่าจะได้แต่ละตัว กองก้นกองดาก เลิก แซ่บอีปูคัก ขามันกูเบิด ขาคูก็แซ่บคือเก่า มัน ทั้งมันทั้งหอม เสียดายกินขามันก่อน เอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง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  มันสุดยอดเลย อืม แซ่บ มันกินดองกับปู เอ้ย อืม แซ่บเลยว่ะ โอ้ยน้ำมันสุดยอดเลย ปูอุบลปูอุบล อืม อุ้ยแซ่บ ปูนานี่แซ่บอีหลีพี่น้อง เฮ้ย อันนี้ก็ปูขุดเอาเด้พี่น้องบ่แม่นปูเลี้ยงเด้ คันปูเลี้ยงมันบ่โตใหญ่เอ้ยมันบ่โตน้อยแบบนี้ อันนี้ปูขุดเองเด้พี่น้อง บ่แม่นปูนาเอ้ยบ่แม่นปูเลี้ยงเด้ ปูขุดเองมันเลยโตบ่ใหญ่แต่มันมันเห็นเด้พี่น้องแซ่บ มันบ่แข็งนำ มันกรอบ ของเลี้ยงกับของธรรมชาติมันต่างกันเด้พี่น้อง อันนี้มันจะบ่แข็ง กรอบหอมมัน แซ่บอีหลี สมกับขุดมายากอีหลี มาเบิ่งพี่น้องดองกับปู น้ำมันคักๆเลยนี่ มันปูเลี้ยงหรือปูตามธรรมชาตินี่ขุดเอาจนดากกง มันได้บ่หลายมัน น้ำมันบ่ค่อยหลายปีนี่ฝนบ่ดีกับปูมันก็เลยน้อย คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะคะสาวตีฝาก ติดตามคลิปหน้าของสาวตีนี่ด้วยจ้ะขอบคุณคนที่เขามารับชมคนที่ติดตามสาวตีเนาะค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ